สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภคลิปความรักมาแล้วนะคะ ประจำเดือนกันยายน 2564 ราศีพฤษภนะคะก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนค่ะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะจ๊ะไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ เรื่องราวเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะทำใจให้สบายๆในการชมคลิปนะคะ ถ้าฟังแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่โดนไม่ตรงเลยปล่อยผ่านไปนะคะ ถือซะว่าฟังเรื่องเล่าจากเก๋ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะ สามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ประทับใจในตัวเก๋และได้แวะเวียนเข้ามาดูใหม่ ขอกำลังใจสักนิดนึงนะจ๊ะ กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญคุณอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาล่ะ เราลองมาดูสิคะว่าช่วงเดือนกันยายนนี้ พลังงานตัวตนของคุณเป็นยังไงบ้างนะ คุณกำลังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ มีเรื่องราวของความทรงจำแน่นอนในความรู้สึกของคุณ มีทั้งไพ่4เหรียญและไพ่6ถ้วยค่ะ เป็นเรื่องราวความทรงจำนะคะ ภาพความทรงจำดีๆ ที่มีเข้ามาในจิตใจของคุณนะ หรือคุณยังจำใครบางคนอยู่ที่อยู่ในความทรงจำค่ะ อาจจะมีคนคนนั้นซ่อนอยู่ในมุมที่ลึกที่สุดนะคะ ถึงภายนอก อาจจะไม่มีใครดูคุณออกนะ ว่าคุณคิดถึงคนคนนี้อยู่ หรือยังมีความรักความปรารถนาดีให้เขาอยู่ แต่มันยังมีอยู่ตรงนั้นค่ะ คนเก่าๆคนนั้นยังอยู่ในใจของคุณนะคะ แล้วก็มันเป็นอารมณ์ของความรักนะ รักด้วย หรืออาจจะเป็นเรื่องราวของความผูกพันด้วย ที่บางครั้งมันตัดหรือมันแยกจากกันออกไปยากมากๆนะคะ ลึกๆก็อยากจะเก็บความทรงจำนี้ คนคนนี้ไว้ในหัวใจของคุณตลอดไปนะ แต่ด้วยสถานการณ์แวดล้อมนะคะที่อยู่รอบๆตัวของคุณเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้มั่นคงสักเท่าไหร่นะคะ มีทั้งไพ่5ดาบไพ่8ดาบ7ดาบอีก มันอาจจะมีสถานการณ์นะคะ ผู้คนนะคะเข้ามานะคะที่อยู่ล้อมรอบตัวคุณนะคะ มันเลยทำให้ความรักมันอาจจะมีความสั่นคลอนมีปัญหาทั้งที่เรารักแหละ แต่มันก็เหมือนที่บอกแสดงออกไปไม่ได้มากนักนะคะ แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็มีความเชื่อมั่นนะเก๋ว่าคุณเชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นในจุดของเรื่องราวของความรักและศรัทธาในเรื่องราวของความรักครั้งนี้นะคะ ในส่วนลึกในใจของคุณนะว่ามันเป็นความรักของที่คุณเรียกว่ามันเป็นความรักอะนะเป็นความรักเป็นสิ่งที่คุณตามหาแล้ว เป็นสิ่งที่ใช่สำหรับคุณแล้วนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะ หรือสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่ทำให้คุณต้องคิดมากนะคะไพ่8ดาบต้องเครียดนะคะ ต้องกลัวกับสถานการณ์ตรงนี้ ดูมันล่อแหลมนะคะ หรือมันอาจจะดูขัดแย้งกับเรื่องราวของอารมณ์ความรู้สึก ผู้คนต่างๆ อิทธิพลนะคะ สภาพต่างๆ สภาพแวดล้อมในทุกๆองค์ประกอบ มันอาจจะเป็นตัวส่วนหนึ่งที่เร่งเร้าให้สิ่งที่คุณคิดมันจะเป็นอย่างที่ใจเราคิดหรือเปล่านะมันมีเรื่องราวของความกลัว ความหวาดระแวงนะคะ ความกังวลเข้ามา ทดสอบอยู่เป็นระยะระยะเลยนะ ในสถานการณ์เป็นอย่างไรคะสถานการณ์บอกแล้วนะคะมีทั้งเรื่องของความรักมีทั้งเรื่องของความกลัวมีทั้งเรื่องของความเครียดนะคะผสมปนเปกันอยู่นะไพ่ห้าดาบก็ยิ่งบอกเลยนะคะว่า อาจจะมีใครบางคนนี่นะคะได้เดินออกไปจากความสัมพันธ์แล้วนะอาจจะไปแบบมึนๆงงๆก็ได้นะคะไปแบบ ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเลยด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาถึงหันหลังให้ไปมันเกิดอะไรนะคะ แต่ถามว่าเรื่องลักษณะของ5ดาบเนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวค่ะการทะเลาะเบาะแว้งความไม่เข้าอกเข้าใจกันนะแต่บางทีด้วยตัวคุณเองก็คิดว่าเรื่องแค่นี้มันเป็นเรื่องที่ในชีวิตคู่หรือในเรื่องของคนที่มีสัมพันธภาพในเรื่องราวของความรักการทะเลาะกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่มันน่าจะเคลียร์กันได้สิมันต้องพูดกันได้แล้วต้องกลับมาคุยกันให้รู้เรื่องนะคะไม่ใช่อยู่ดีๆอาจจะหายจากกันไปเงียบตัดจบบล็อกจากหรือ เหมือนไม่มีคำตอบจากหมายเลขที่ท่านเรียกอะค่ะโดยที่คุณเองอาจจะเฮ้ยมันใช่สาเหตุจริงๆมันคือเรื่องแค่นี้หรอมันมีต้นสายปลายเหตุแค่นี้หรอ มันเบาเกินไปหรือเปล่าที่มันจะทำให้ความรักมันเป็นแบบนี้ความรักมันต้องเงียบหายกันไปนะ มันดูแล้วมันทำให้คุณก็ยังสับสนแล้วก็ไม่คาดคิดกับสิ่งที่มันเป็นนะคะ ลักษณะแบบนี้มันอาจจะมีใครบางคนนะคะในความสัมพันธ์นะคะเรื่องราวเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือเกิดขึ้นกับฝั่งตรงข้ามของคุณก็ได้ซึ่งอยากจะคิดที่จะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องราวของชีวิตก็ได้นะ แต่บอกเลยนะคะต้องมีอีกคนหนึ่งที่ยังลืมไม่ได้อะค่ะลืมไม่ลงนะ ต้องมีใครคนหนึ่งคนใดนะคะเป็นลักษณะเหมือนเพจซอฟซอสเลยนะคะก็ยังหรือเป็นลักษณะเหมือนอยากจะดัดนิสัยใครคนดัดนิสัยนะคะคนรักของคุณด้วยก็ได้นะ หรือว่ากำลังให้บทเรียนอะไรบางอย่างนะคะ กับเด็กดื้อสักคนหนึ่งหรือคนที่ทำฤทธิ์ทำเดชในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของการ ให้เขาได้เห็นนะคะว่าบางครั้งการที่ คุณทำอะไรตามใจตัวเองและถ้าคนอื่นทำกับคุณกลับไปบ้างคุณไม่ชอบอะไรแต่ถ้ามีใครทำกับคุณกลับไปบ้างก็อาจจะทำให้รู้สึกว่า ไม่ชอบการกระทำแบบนั้นนะเหมือนเป็นการดัดนิสัยนะคะให้บทเรียนอะไรบางอย่างกันด้วยก็ได้สำหรับในความสัมพันธ์มีใครคนนึงกำลังอยากจะให้บทเรียนใครคนนึงอยู่ด้วยค่ะ หรือเป็นการบอกว่าบางทีแล้วเนี่ยอารมณ์เนี่ยอย่าใช้มากนะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์ไพ่ลักษณะแบบนี้นะคะบางทีการใช้อารมณ์มันมีแบบมันไม่จำเป็นต้องเป็นแต่คำพูดอย่างเดียวนะแบบนี้อาจจะเป็นลักษณะเหมือนว่าพอมีปัญหาอะไรกันคือไม่พูดกันค่ะคือใช้เงียบเลยเงียบอย่างเดียวไม่พูดไม่แสดงความรู้สึกถามไป20ประโยคแต่ไม่ได้รับคำตอบอะไรมาคือเรื่องบางเรื่องก็ไม่เคลียร์คือมันเหมือนกับนี่แหละคือการดื้อรูปแบบหนึ่งการแสดงอารมณ์ในรูปแบบหนึ่งนะคะ มันก็ยิ่งทำให้ในความสัมพันธ์ตรงนี้มันดูแล้ว ก็มีความเครียดอยู่ด้วยนะ หรือว่าคุณเองอาจจะรู้สึกว่า มีใครคนนึงอ่ะยังไม่มีวุฒิภาวะพอในเรื่องราวของความรักค่ะคือยังดูเป็นเด็กยังทำอะไรตามใจตัวเองนะคะแล้วก็ ยังมีอาจจะมีอุปนิสัยบางอย่างอ่ะ ที่ยังไม่ค่อยเข้ากันจริงๆนะมันก็เลยเหมือนกับมีการ ดัดนิสัยกันนะคะแล้วก็มีการให้บทเรียนอะไรกันอยู่นะ คนนึงอาจจะนิสัยเด็กแต่คนนึงก็พยายามใช้อะไรจะลองให้เขาดูซิว่าเป็นแบบเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะคะ สถานภาพการแล้วก็ด้วยช่วงนี้เองเนี่ยมีสถานภาพแวดล้อมพอทั้งภายในภายนอกเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ช่วงนี้มันก็เดินอาจจะเป็นดูของเป็นเหมือน Hermit ค่ะก็นิ่งๆเงียบๆกันไปนะเรื่องราวของความรักเนี่ยช่วงนี้อาจจะต่างคนต่างอยู่นะคะอยู่ในมุมมองของตัวเองในมุมของตัวเองทำเรื่องราวของชีวิตของตัวเองไปแต่ถามว่าลึกๆแอบคิดถึงกันไหมแอบแน่นอนแอบมองกันไหมแอบนะแอบสอดแอบส่องโดยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่รับไม่รู้มันมีความห่วงกันอยู่ในเรื่องราวของความรู้สึกตรงนี้อยู่ด้วยค่ะมันไม่ได้ตัดกันไปง่ายๆนะคะไพ่ Hermit เนี่ย มีคนหนึ่งปากบอกไม่รักอะปากบอกไม่แคร์แต่ลึกๆยังแอบแคร์อยู่นะแต่ไม่ได้แสดงอาการความรู้สึกอะไรออกไปนะคะก็อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะพิจารณาหลายๆอย่างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะแล้วก็ อาจจะเป็นช่วงเวลาของการคิดนะคะหาวิธีการแผนการต่างๆเพื่อทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดีหรือมีทางออกที่ดีกว่านี้มันไม่ควรจบแบบนี้มันไม่ควรเป็นแบบนี้แต่เหมือนกับค่อยๆคิดนะไม่รีบร้อนใช้สติผสมหัวใจใช้เหตุผลใช้ในหลายๆอย่างแม้กระทั่งการรอเวลาด้วยนะคะอย่างใจเย็นๆนะคะพยายามข่มจิตข่มใจตัวเองไว้นะคะเผื่อว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีทางออกอะไรที่มันดีที่สุดนะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ตรงนี้หรือทางแก้ไขต่างๆนะแต่เหมือนจะไม่ใช้อารมณ์ไม่ใช้การปะทะแล้วนะคะจะอยู่ในแบบว่าถ้าคนนึงร้อนมาฉันจะเย็นฉันจะนิ่งอะไรแบบนี้ พลังงานของ The Moon เกิดขึ้นด้วยนะคะอาจจะมีเรื่องราวของการปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างนะคะแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะเป็นเรื่องราวของการปิดบังนะคะหรือแม้กระทั่งการแอบรักแอบมองแอบชอบการรักเขาข้างเดียวด้วยก็ได้นะเป็นความรักแบบลับๆที่มันก็ยังไม่รู้ทิศทางนะคะที่จะไปในทางไหนนะคะ หรือมีใครต้องมีใครอาจจะยังปิดปิดบังๆซ่อนเร้นอะไรบางอย่างอยู่ด้วยก็ได้นะ หรือว่ามันอาจจะมีช่วงเวลาการสับสนในตัวเองด้วยค่ะไพ่ The Moon ก็ยังไม่รู้ทิศทางว่าจริงๆแล้วเนี่ย ต้องมีคนนึงเนี่ยจะเป็นมากหน่อยที่ว่าจะเลือกยังไงจะตัดสินใจยังไงนะคะแล้วก็จะทำยังไงดีในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่ตอนนี้เพราะว่าที่บอกมันอาจจะมีผู้คนเข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่า2อาจจะมีใครบางคนทำอะไรลึกลับซับซ้อนนะคะไม่ถูกไม่ต้องอยู่หรือแอบทำอะไรอยู่บางอย่างนะคะ แล้วก็มันก็เลยกำลังหาทิศทางหาทางออกอยู่กับเรื่องราวตรงนี้นะคะว่าจะเคลียร์ไปในทิศทางไหนรูปแบบยังไง นะ คือมันคือเหมือนกับช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องเรียบเรียงนะคะหลายๆอย่างในเหตุการณ์หลายอย่างของความรู้สึกอะค่ะเพื่อจะ กำลังหาทางออกให้กับความสัมพันธ์หรือความรักตรงนี้อยู่นะ แล้วก็กำลังคิดทบทวนอยู่ต่างๆนานาแล้วล่ะว่าช่วงนี้สิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มันเรียกว่าความสุขหรือเปล่ามันใช่ความสุขหรือยังมันใช่ความรักหรือยังสิ่งไหนที่เราต้องการอย่างแท้จริงนะคะ คือไม่ว่าแต่มีคนคนหนึ่งอะพร้อมที่จะให้อภัยอยู่นะพร้อมที่จะให้อภัยอยู่นะคะว่าลึกๆแล้วถ้าไม่ว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าหัวใจอะมันยังรักกันอยู่มีใจที่รักกันเนี่ยก็พร้อมที่จะให้อภัยนะคะพร้อมที่จะให้ ถึงอาจจะมีเป๋ไปบ้างนอกทิศนอกทางไปบ้างนะคะแต่ถ้าใจยังอยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าภายนอกทางกายอาจจะเป๋ไปไปบ้างแต่ถ้าใจยังอยู่ด้วยกันและมีใจให้กันเนี่ยก็มีการให้อภัยกันเกิดขึ้นได้นะ แล้วก็พลังงานของ The Star นะคะมันอาจจะมีทิศทางนะคะหรือคำตอบนะคะสิ่งที่กำลังค้นคว้าหรือค้นหาอยู่เนี่ยอาจจะได้ทิศทางที่ดีนะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยนะ ทีนี้เราลองมาดูนะคะลองมาดูตัวตนของเขาคนนั้นดูนะว่าตัวตนของเขาคนนั้นนะคะคิดยังไงกับเหตุการณ์ในครั้งนี้บ้างนะคะหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะเขาคิดยังไงเขาอยากบอกอะไรกับเราเขารู้สึกยังไงนะคะไพ่นะคะช่วยบอกด้วยค่ะ มีไพ่3ดาบนะมีไพ่6ถ้วยยังคิดกันอยู่8เหรียญ ราชินีพระจันทร์นะคะแล้วก็ Princess of Pentacles ค่ะก็ เขาเองนะต้องมีเรื่องราวของความคิดถึงนะคะแล้วก็เรื่องราวของความเสียใจคุณอาจจะทำให้เขาเจ็บบ้างหรือเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บบ้างเขาก็เสียใจกับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นละค่ะนะแล้วก็รู้สึกว่าที่ผ่านมา เราเล่นเกมกันเยอะเกินไปไหมเรากำลังแก้แค้นอะไรกันอยู่หรือเปล่านะคะหรือมีอะไรที่ทำให้เราเจ็บปวดไหมจริงๆเขาก็นึกถึงในเรื่องราวของอดีตเก่าๆอยู่เหมือนกันนะคะคนเก่าๆความทรงจำเก่าๆนะคะสิ่งเก่าๆนะคะสิ่งที่เป็นอดีตต่อกันก็ไม่ได้ลืมเลือนไปได้ง่ายๆนะคะมันก็ยังอยู่ตรงนั้นนะคะยังอยู่ในความรู้สึกของเขานะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะเป็นช่วงเวลาค้นหาค้นใจตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งละค่ะว่าเขาจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรนะคะเพราะว่า เขาต้องการคำตอบที่ชัดเจนนะเพราะที่แต่เขาบางทีก็ไม่ได้รู้อารมณ์ตัวเองนะคะอาจจะยังสับสนซับซ้อนหรือมีใครที่บอกในความสัมพันธ์มีคนเข้ามาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันเกี่ยวข้องด้วยก็อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ต้องกำลังค้นหาตัวเองอย่างแท้จริงด้วยว่าต้องการอะไรกันแน่นะคะหรือสิ่งไหนที่เหมาะกับเขาที่สุด แต่ถามว่าลึกๆแล้วเขาก็อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะอยากจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดีนะคะแต่อย่างน้อยก่อนที่จะทำอะไรมันก็ต้องเคลียร์บางอย่างนะคะไม่ว่าคุณทำเขาเจ็บเขาทำคุณเจ็บหรือมีปมประเด็นดราม่าอะไรกันไปหรือเขามีอดีตอะไรที่มันทำให้เขาเจ็บเขาก็ต้องเคลียร์เรื่องราวเหล่านั้นออกไปนะคะเพื่อจะได้มีเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่จะมีเข้ามาแล้วก็อยากทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมั่นคงอยู่ นะถ้าคุณถามว่าเขายังนึกถึงคุณไหมไพ่6ถ้วยขึ้นนึกถึงอยู่แน่8เหรียญก็มีนะคะเขายังนึกถึงคุณนึกถึงเรื่องราวเก่าๆความผูกพันมันมีค่ะมันไม่ใช่จะตัดกันไปง่ายๆหรอกแต่บางทีนะคะมนุษย์เราเนี่ยแหละบางครั้งก็อาจจะแพ้ใจตัวเองแพ้กิเลสตัวเองหรือแม้กระทั่งแพ้อารมณ์ตัวเองซึ่งก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นบททดสอบของเขาที่คงต้องให้เวลาเพื่อให้เขาได้การคิดตัดสินปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์นะคะว่าภาพรวมความสัมพันธ์นะคะจะเป็นยังไงบ้างค่ะ มีไพ่2ดาบนะคะมีไพ่5ไม้ The Chariot นะแล้วก็ Wheel of Fortune ค่ะแล้วก็6เหรียญนะคะก็ ต้องบอกว่าสถานการณ์โดยภาพรวมสิ่งที่เห็นตอนนี้นะคะเหมือนจะสิ้นสุดนะคะแต่มันไม่สิ้นสุดนะคะแต่ก็ อาจจะกำลังต้องการการเยียวยาการสื่อสารการพูดคุยกันอยู่แต่ยังอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะเพราะว่ามันยังมีปัญหาปมประเด็นถึงความขัดแย้งแล้วก็ความเหนื่อยและความหนักในชีวิตหลายๆอย่างที่มันแบกกันมานี่นะคะ การอารมณ์เก่าๆที่มันต่างคนอาจจะยังยึดติดกันอยู่ยังมีทิฏฐิมีความโกรธมีความเสียใจนะคะบางคนมันมีความต่างในหลากหลายรูปแบบเข้ามาเป็นองค์ประกอบคือยิ่งอยู่ด้วยกันทำไมมันยิ่งเห็นความต่างอะบางคนเนี่ยแรกๆมันไม่เป็นนะคะแต่พอยิ่งอยู่กันไปแล้วทำไมมันไม่เป็นเหมือนตอนนั้นไม่เป็นเหมือนตอนนี้เรื่องการเลี้ยงดู นิสัยอายุหรือแม้กระทั่งสภาพแวดล้อมระยะทางทุกอย่างเลยมันเหมือนกับบางคนมีรักทางไกลอยู่คนละที่แรกๆโอเคแต่พอเวลาผ่านไปทุกอย่างมันดูมันเป็นปมประเด็นไปซะหมดนะคะช่วงนี้มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะแล้วก็ มันยังเยอะอยู่ในเรื่องราวของบททดสอบตรงนี้นะแต่ว่ายังมีเหมือนกับ มีไพ่ Wheel of Fortune กับไพ่6เหรียญนะคะมันก็น่าอาจจะเป็นช่วงเวลาของการรอเวลานะคะที่จะให้มีการสื่อสารพูดคุยใครคนนึงอาจจะยังกำลังหาวิธีที่จะหาโอกาสเข้ามาพูดคุยอยู่ด้วยนะคะอย่างน้อยอาจจะ ถ้าคุณต้องไม่เร่งมันอ่ะมันอาจจะมีบทสรุปที่ดีในเรื่องราวของความสัมพันธ์เพราะมันมีไพ่ให้อภัยเกิดขึ้นนะ อย่างน้อยก็น่าจะมีการได้พูดคุยกันหรือว่าตกลงอะไรกันบางอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ว่ามันจะอยู่ตรงนี้เดินหน้าจบจากมันต้องมีบทสรุปที่ถูกต้องนะคะที่ชัดเจนแล้วก็เป็นอะไรที่ไม่คลาคสังนะ หรือถ้าจะเริ่มสานต่อกันไปก็อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ รอเคลียร์ใจค่ะเพื่อให้กลับไปสู่สิ่งใหม่ๆที่จะมีเข้ามาการเริ่มต้นใหม่นะ เป็นไพ่ในลักษณะแบบนี้ ทีนี้เราลองมาดูคำแนะนำจาก Oracle ดูนะคะมีคำแนะนำอะไรให้กับชาวพฤษภบ้างค่ะ มีไพ่ Heart to Heart Conversation นะคะ แล้วก็ Give your relationship a chance นะ ช่วงนี้ใจเย็นๆหน่อยนะคะ ต้องบอกว่าคุณลึกๆ คุณกับเขามีทั้ง 6 ถ้วย 6 ถ้วยเหมือนกันคิดถึงกันอยู่ ลองใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ลองใช้ภาษาใจกันมากกว่าภาษาอารมณ์นะคะ เพราะไม่งั้นมันจะยิ่งจะปะทะกันหรือทะเลาะกันได้ง่ายนะ ช่วงนี้อาจจะต้องถ้ามีการติดต่อหรือพูดคุยอะไรกันเข้ามา ลองถามใจคุณยอมรับ จิตใจเราถ้ายังอยากคุยดีต่อกันอยากพูดดีต่อกันลองใช้หัวใจคุยกันนะคะ ที่เราเคยมีความรักความรู้สึกดีๆต่อกัน มันน่าจะเป็นตัว connect ที่ดีได้นะคะซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองด้วยค่ะ Give your relationship a chance นะคะก็ ลองให้ ความสัมพันธ์มันลองพัฒนาไปนะคะ ไม่ว่าอาจจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าๆนะคะ คนที่คุณคิดถึงนะคะ ถ้ามีการกลับเข้ามาไม่ว่าจะกลับเข้ามาในรูปแบบไหน นะคะถ้าเราเขาคุยดีต่อเราเราก็ลองให้มันความสัมพันธ์นี้มันค่อยๆพัฒนาไปได้นะมันอาจจะกลับมาในรูปแบบใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ หรือถ้าผู้คนตอนนี้นะคะ ชาวพฤษภอาจจะมีได้ไปเรียนรู้หรือไปดิวใครกับใครใหม่ๆดูก็ลองให้โอกาสนะคะ อย่าเร่งอย่าร้อนอย่ารีบอย่าเร่งนะคะ ให้ความสัมพันธ์ลองค่อยๆพัฒนาไปได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่เป็นพลังงานที่เหมือนกับช่วงนี้คุณเองอาจจะใจเบาลงใจเย็นลงนะคะ ถ้ามีการติดต่อพูดคุยกลับเข้ามาของคนที่คุณรอคอยนะคะ ลองใจเย็นๆคุยกันนะคะ ลองคุยกันด้วยเหตุด้วยผลมันน่าจะมีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นได้สำหรับ จิตใจและความรู้สึกของคุณค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ